ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับเข้ามาในรายการแหลงข่าวรอบเกาะทางคลื่นไอเดียทีวีแปดคลื่นคุณภาพของการสื่อสารใน จังหวัดภูเก็ตคลื่นของทีมงานที่มีความตั้งใจปรารถนาที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันเป็นเฟืองตัวสำคัญของเครื่องจักรยี่ห้อภูเก็ตโดยกันนะครับรวมไปถึงพี่น้องฝั่งอันดามันและทุกๆจังหวัดทั่วทั้งประเทศครับก็วันนี้ช่วงนี้ได้ได้ผ่านพ้นไปนะครับแหล่งข่าวรอบเกาะข้าวในเกาะข้าวนอกเกาะแล้วก็แหล่งตายบายใจผ่านพ้นไปพอส่งหนองยุยขึ้นรถตอนนี้ก็ จะเป็นช่วงที่เรามาคุยกับผู้นำผู้นำวันนี้ที่จะคุยกันก็ เป็นรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต แล้วก็ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึงก็เป็นประธานมูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ต มีหลายตำแหน่งครับแต่วันนี้จริงๆจะมาคุยกันในในเรื่องของเมืองเก่าซึ่งตอนนี้มีโครงการหลายๆอย่างที่จะขับเคลื่อนการยกระดับพัฒนาเมืองเก่าในเขตเมืองเก่านครภูเก็ตนะครับให้เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงการอนุรักษ์ที่มีคุณค่าซึ่งก็เป็นโครงการบันปลือบางแต่ได้มาคุยกันตอนนี้ขออนุญาตสวัสดีครับท่าน รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตรองกวีตันสุกตานนท์ครับและก็ประธานมูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ตครับ ก็ขออนุญาตเปิดประเด็นเลยครับท่าน รองกวีท่านประธานมูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ตนะครับตอนนี้โครงการ อะไรกับที่จะทำตอนนี้
ครับ โครงการของมูลนิธิเมืองเก่าเนี่ยเราได้รับเงินนะอุดหนุนมาจากเทศบาล
ครับ ครับ
นะปีนึงก็เป็นเงินจำนวนนึงซึ่งหน้าที่ของ มูลนิธิเนี่ยก็มีหลักๆก็คือสร้างความตระหนักในเรื่องของสถาปัตยกรรม
ครับ อืม
นะอันดับแรกคือตั้งแต่รุ่นก่อนๆเขาทำมาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นการเปิดงอกาคีให้ได้มากที่สุด
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องอาหาร
ครับ
นะครับอาหารปุนเตบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะก็เคยมีได้ไปจ้าง ว่าจ้าง มือโปรจะที่ปีนังเนี่ย
ครับ
นะมาทำการซ่อน นะที่ อาชีวะ
ครับ
นะครับก็มีผู้สนใจไปเรียนมาซ่องหลุนไปแล้ว
ส่งดูแล้วนะครับ
นะอ่านั่นที่สิ่งสิ่งสิ่งที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ณปัจจุบันนี้เนี่ย ก็เรื่องเปิดงอกาคีค่อนข้างจะน้อยลง
ครับ
นะครับเพราะเองก็ปรับเรื่องของ รูปแบบนะถึงวัตถุประสงค์ของเรานี่มันมีอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันนะ
อืม
ในเรื่องของวัฒนธรรมปุนเตบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะครับในช่วงนี้มันมีอยู่สามรายการด้วยกันสามโครงการนะที่ยังไม่ได้ออกมาแต่เดี๋ยวก่อนเข้ามาก็เห็นของพี่นวยได้มีคำว่าแหล่งใต้วรคำ
ครับ ครับ ครับเรื่องตาบายใจ
แหล่งใต้แบบใจนะครับพูดถึงบาซิกู
ครับครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยนะเพิ่ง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 ตรวจไปนิดนึงก็คือทางมูลนิธิเองก็จะมีคำ ภาษาภูเก็ตเนี่ยออกมานะออกมาแต่เป็นสารานุกรมที่อยู่ใน
อ๋อครับ
iPhone
อ๋อครับครับ
นะ อยู่ใน คอมพิวเตอร์ได้เนี่ยนะก็สามารถเอาออกมาใช้ได้เลยซึ่ง
ครับครับ อืม
จะมีภาพอยู่ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีคำอ่าน
อืม
ซึ่งได้รับเกียรติจากอาจารย์ปานีเนี่ยช่วยออกเสียงให้ในในคำนั้นด้วย
ครับ
นะเนื่องจากว่าถ้าถ้าไม่มีคำพูดออกมาเนี่ยภาษาภูเก็ตอ่านยากเนื่องจากว่าไม่เอกไม่โทไม่อะไรเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ลงพอดีกับ
อืม มันผิดเพี้ยนได้ครับ
ภาษาบ้านเรานะครับ
อ่า
มันมูลนิธิเองก็ได้ไปทำตัวนี้เก็บไว้
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือต่อไปเนี่ย เวลาเราเดินเข้าไปบนในย่านเมืองเก่านะโดยเฉพาะถนนทางล่างเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับทางมูลนิธิเองก็จะให้คนที่ใช้ สมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยสามารถรู้ข้อมูลในนั้นได้
อืม เดินปั๊บเปิดแลได้ทันทีเลย
ก็คือจะเป็น คิว อาร์ code ติดอยู่ที่ร้านนั้นนะเมื่อเข้าไปร้านนั้นก็จะไปถึงกับปุ๊บก็จะบอกเหล่าประวัติของขอ้งของของของร้านนั้นของบ้านนั้นได้
เออ โอ ครับครับครับ
นะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้น
อืม
ในในในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับครับ
ครับครับทีนี้ในส่วนของเมืองเก่าเนี่ยเราเรามีการขับเคลื่อนเอ่อในส่วนของถนนทางล่าง มันมีถนนกี่สายกับเมืองเก่าที่เราจะต้องดูแล
เมืองเก่านี่มีอยู่ประมาณห้าไส้ได้นะครับ
อาซ้ายนะครับ
ครับครับก็มี ถนนทะล่างนะครับดีบุก
ครับ
นะกระบี่เยาวราช
ครับ ถนนภูเก็ตบางส่วนถนนเทบางส่วนนะครับ
อ่าถนนภูเก็ตบางส่วนครับครับ
นี่คือคือสิ่งที่ต้องทำพอดีมันมีที่เอ่อท่านรองรองกวีในฐานะประธานมูลนิธิเมืองเก่าได้ได้พูดกันถึงไหวโครงการโครงการต่างๆเนี่ยออกกากีไม่ต้องพูดถึงแล้ว มีโครงการที่เราจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรให้มันเป็น ยกตัวอย่างเช่นว่าตอนนี้เทศบาลนครภูเก็ต ได้จัดโครงการ underground ต้องถือว่าประสบความสำเร็จมากทีเดียว
ครับ
เรามีอนาคตเนี่ย มูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยเราเรามีโครงการที่จะจะก็เรียกว่าเปิดประเด็นในเรื่องของการ สร้างความสวยงามให้กับอาคารชิโนโปรตุเกสเช่นว่าซี่บานอะไรต่างๆเนี่ยให้มันไปลักษณะโทนเดียวกันเนี่ยตอนนี้มีแนวคิดไหมครับ
ครับ ครับเรื่องโครงการทาซี่บ้านเนี่ย มันมีมาให้เราอยู่ตลอดไม่ว่าทางภาคเอกชนคือ
อ่า
ที โอ เอ ก็จะให้เรา
ครับ
นะครับมาไล่ไล่ไล่ครั้งแล้วแล้วก็ล่าสุดนี้ทางรัฐบาลเองก็จะมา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 ทาให้เหมือนกันนะแต่ว่าเนื่องจากโครงการนี้อาจจะต้อง
อ่า
ชะงักลง
ครับ
ก็ว่าได้นะเนื่องจากว่าบ้านที่ในย่านเมืองเก่าเนี่ยเป็นบ้านรุ่นเก่าซึ่งมันจะมีวงกบหน้าต่างมีลายปูนปั้นอะไรอยู่ด้วยนะซี่บางชนิดเนี่ยไม่สามารถที่จะมาใช้
ครับ อ่า
คือคือไม่ไม่น่าจะมาทาทาทาตรงนี้ได้เนื่องจากว่า
อืม
เอ่อนี่คือผู้รู้ก็บอกว่า
ครับ
เอ่อ มันจะทำให้ปูนหายใจไม่ได้
โอ
เนี่ยแล้วทีนี้มันอาจจะไปมักกันอยู่ข้างในคือไอ้ไอ้ไอ้ความชื้นข้างในออกมาข้างนอกไม่ได้เนี่ย
้ ครับ
นะก็จะทำให้ปูนไหลลุดลงมาได้
โอ้
นะก็เลยเอ่อมีปัญหาในการ
ครับ
ตกลงกันกับเจ้าของบ้านและอยู่พอสมควร
ครับเจ้าของบ้านนี้ก็ก็นู่นนะครับนะ
นะครับแต่ว่า ครับซีซั่นที่เรา <coughs> เราเพิ่งได้งบประมาณมานั่นก็คือตอนนี้กำลังติดหลอด
ครับ
แอล อี ดี ซองหน้าบ้านแต่ละหลังอยู่นะครับถ้าถ้าถ้าวันนี้เนี่ยทุกท่านเดินเข้าไปในถนนทางล่างนะครับ
ครับ
เมื่อฟ้ามืดลงปุ๊บเนี่ยอันดับแรกพอเข้าไปป้าซอยจะเห็นลานสงวนฟาร์มาซีนะส่องอ่าจะมีซี่เปลี่ยนเยอะเป็น
เราเรา เราติดเอ่อแอล
แอล อี ดีครับ
อี ดี ให้คือหมายถึงว่าเรายอมแซงให้
ครับครับก็คือเป็นการยอมแซงตอนตอนกลางคืนนะครับแล้วในส่วน
อ่า ยอมแซงให้
ตัวผมเองเนี่ยคิดว่าในช่วงของวันอาทิตย์เนี่ยอยากจะปิดนะครับคือปิดถนนทะล่างนะตอนนี้คิดว่ากำลังจะเข้าไปคุยกับเจ้าของบ้านว่าผมจะขออนุญาต
ครับ
ปิด ถนน นะครับในวันอาทิตย์
อ่าครับ
นะอาจจะเป็นช่วงห้าโมงเย็นจนถึงสักสี่ทุ่ม
ครับ
นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อว่า จะให้คนที่อยากจะถ่ายรูปโดยที่ไม่มีรถอยู่ในภาพให้มันโหลงนะแต่ว่าไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะครับ
ให้มันโลงไปเลยนะให้โลงอ่าอ่า ครับครับ
กิจกรรมทาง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 มูลนิธิแล้วก็หลวงก็ทางเทศบาลเนี่ยคงจะไม่ได้จัดอะไร
ครับ
นะแต่ว่าเมื่อผมปิดไปสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยเกิดว่ามีนักเรียนหรือว่าประชาชนพี่น้องนักดนตรี
ครับ
ศิลปินต่างๆจะมาทำอะไรบนนั้นนะก็มาขออนุญาตผมคิดว่าก็เปิดกันไป
อ่า อืมอืม
นะซึ่งซึ่งซึ่งมันเหมือนกับเป็นโครงการที่ ถ้าเปรียบเทียบได้มันกับอาจารย์อังคารนะที่เขาบอกว่าแกสามารถวาดรูป เสื้อหรือสิงโตจะห้างไปหัวได้ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะครับคือเมื่อก่อนพอเราจะทำโครงการอะไรเนี่ยเราก็จะคิดถึงงบประมาณกิจกรรมอะไรเนี่ยแล้วเราก็จะทำยากมาก
ครับ อืม ครับ
นะครับ
อ่า
เนี่ยก็จำเป็นต้องห้า เครือข่ายส่วนรวมและเยอะแยะไปหมดแต่ทีนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถนนทะล่างนะ
ครับ อืม
แบบโล่งๆนะบรรยากาศที่มันโล่งๆปะเนี่ยจะไปท่ายรู้จะไปเดินนะพี่น้องชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยอาจจะพาลูกหลานมาแถวฮัดขี้ละทิพเล็กๆน้อยๆแล้วก็ว่ากันไป
ถ่ายรูปก็ได้มีสวยงาม ครับ ครับครับ
นะซึ่งบรรยากาศนี้จะจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้
กลายเป็นถนนคนเดินแบบหย่อมๆไปเลยนะครับ
ครับครับครับแต่ไม่ได้เน้นเรื่องการค่ายข้องอะไรนะแต่ว่าถ้าเจ้าของบ้านเองหรือใครที่สนใจก็ค่อยค่ายกันหน้าบ้านของตัวเอง
อ่าครับ อืมอืม
นะครับก็ไม่ต้องเอ่อคือคือไม่ต้องเลยฟุตบาทลงมานะข้างหลังนี่ก็สงวนให้คนเข้ามาได้
ดูได้ ได้เดินใต้ผาใต้ไร่กันไป
ชื่นชมกับ สถาปัตยกรรมของเราครับครับอันนี้ครับ
ไม่ต้องมาเดี๋ยวติดรถบางติดไอ้รถสิบล้อมั่งรถบรรทุกข้อมามันลงไปเลยนะครับดีนะครับ
ใช่ใช่ ครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าจะเข้าไปขออนุญาตเจ้าของบ้านทุกหลังอยู่ครับ
อืม คาดว่าจะเริ่มโครงการนี้จะเริ่มจะเริ่มประมาณ
เมื่อผมได้ ทางผมและก็ทางคณะกรรมการที่ช่วยกันเนี่ยนะคิดว่าถ้าคุยกันได้ครบทุกบ้านแล้วก็เสียงตอบรับว่าโอเคก็จะเริ่มทำ
ครับ น่าก็ดีนะครับ
ครับครับ
อีกอันนึงก็คือตอนนี้มันมันมันไกลไกล ไกลไกลจะถึงงานพ่อต่อแล้วนะครับ มูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ย กับวัฒนธรรมเก่าแก่ของภูเก็ต ตอนนี้มีส่วนในเรื่องของการที่จะไปขับเคลื่อนอะไรได้บ้าง นะครับเรื่องของงานพอต่ออะไรแบบนี้ครับ
งานพ่อตอนะครับก็เป็นเรื่องที่ น่าชื่นชมนะกับ
ครับ
ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวกับความเป็นปุ้นเตของบ้านเราอะนะในยุคนี้คือหลายคนก็ได้ให้ความ
ครับ
เชื่อและความศรัทธากับของปุ้นเตบ้านเรา
ครับ ครับ
ในหลายวงการด้วยกันนะครับปีปีปีที่แล้วเนี่ยทททเองก็ได้รวมกับทางเทศบาลนะแล้วก็หลายๆองค์กรเนี่ยคือมีการ
ครับ
แห่แห่เตาในงานพ่อตอขึ้นมาอีกครั้ง
อ่าอ่าครับ
นะซึ่งเราเองเราก็เคยได้ยินในอดีตเนี่ยว่ามีการแห่เตาจะทาง
ครับ
คนที่เข้าทำ เขาเรียกอะไรนะ ที่ทำแหล่สมัยก่อน
ครับ ครับเอ่อ
ถุงคาฮาเบอร์อะไรแบบนั้นนะนะที่ว่าเขาทำแหล่
ลุงคาเบอร์ พวกไหนวัวต่างไล่แล้วนะ
อ่าเนี่ยเขาก็ทำกันนะปีที่แล้วเราก็ได้ทำไปซึ่งในปีนี้เองก็ทางบันซานเซเบียวบอกมาแล้วเซเบียวบอกว่า
ครับครับ เออ
ทำเหมือนเดิมนะอยากใจทำเหมือนเดิม
เอ๊ เอ๊แล้วนะ
อ่าแกก็เตรียมทำเหมือนเดิมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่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 ทำงานนี้แล้วก็ผมก็จะจะเกินเกินไว้เกินเกินนะครับเนื่องจากว่ารอกันมานานก็คือพ่อตอที่บางเหนียว
ครับ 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 เออ
นะตัวผมเองกับกรรมการของมูลนิธิพรหมณีซี่ นะซึ่งซึ่งเป็นคนดูแลเอ่อเอ่ออัมพ่อตอพ่อตอกองที่บางเหนียวเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับครับครับ
ผมคิดว่าตัว ทางมูลนิธิเมืองเก่า
ครับ
แล้วก็หลายๆองค์กรทททวัฒนธรรมจังหวัดแล้วรวมทางชุมชนเช่น
ครับ
ชุมชนซอยต้นโพชุมชนเรือกอจ้านซึ่งเกี่ยวกับพ่อตอกอง
อืม
มาแต่ไหนแต่ไรเนี่ยครับ
โดยตรงเลยนะ
จะรวมจัดบริเวณสถานที่
ครับ
นะให้เป็นงานประเพณีที่ที่น่าจะ น่าจะเอ่อ
มีคุณค่าอ่า
คือน่าจะไปเที่ยวอ่าน่าจะมีสาระของเหลืองพ่อตะกองมากขึ้นอะไรขึ้นนะ
มีคุณค่าทาง ครับซาราด้วยครับ ไม่เหมือนงานนกทั่วไปแบบนั้น
คือ อ่าอ่ามามากกว่าค่ายข้องอย่างเดียวอะไรแบบนั้นนะอันนี้ก็คิดว่าจะมีการพูดคุยในวันที่ยี่สิบหกนี่ครับนะเรียกคนที่
อ่า ครับครับมันแบบ อืม
มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาทำความเข้าใจครับแล้วก็จะเริ่มในปีนี้ซึ่งรอมาหลายปีแล้วนะครับแต่ปีนี้คิดว่าจะเริ่มเป็นปีแรก
มานั่งคุยกัน ครับ อืม ครับ ครับ
ครับ
ในนั้นส่วนก่อนพอต่อเออมองเห็นภาพก็บอติกรเนี่ยอันนี้อันนี้กาเคยได้ยินเขาหลาวเหมือนกันบอติกรเนี่ย สมมติว่าเต่าเต่าแก่เมือง บริษัทตุงคาเบอร์บริษัทบิลลินตันที่ก่อนมันมีตุงคาเบอร์บิลลินตันแล้วมีมันมีมีบริษัทเทมโก้บริษัทไทซาโก้
ครับ ครับ
กาหมายถึงเขาจะทำเตาเหลวแข่งกันเลยหมายถึง
ใช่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 
เดินให้เวียนลาดคือเมื่อเราเป็นการ
ใช่
สร้างบรรยากาศของของประเพณีพ่อต่อด้วยแล้วก็เป็นการแสดงถึงศักยภาพของแต่ละบริษัทอ่าอะไรแบบนี้
ครับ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 
มันเป็นบรรยากาศในในเคยเชิงคุณภาพการแข่งขันเชิงคุณภาพที่ต้องการให้เกิดกระแสความคิด
ครับ ใช่ ใช่ที่นี่ผมเสริมนิดเรื่องพ่อตอเนี่ยเนื่องจากว่าเอ่อพระเอกของงานก็คือเตา
อืม
นะคือคือจริงๆแล้วก็พ่อตอกล้องนั่นแหละแต่ว่าพอมาทำงานปุ๊บเนี่ยทุกคนที่ว่ามาเห็นงานเนี่ยก็เตาแดง
ครับ อืม
นะเตาแดงมีมีตั้งหลายเหลืองตั้งแต่ว่าทำมาไหว้
ครับ
ไหว้เสร็จแล้วก็เออเป็นการลงแค่คือช่วยกันมาทอดเตาแจ้คนที่ไปในงานนะอันนี้ผมว่าสามารถที่จะทำให้เป็นเป็นสิ่งที่เอ่อทุกคนได้สัมผัสกันได้นะครับทีนี้ในเอ่อข้างโรงเรียนบางเหนียวเนี่ยชื่อว่าซอยศักดิ์สิทธิ์
อ่าอ่า ครับ ครับ อ่าซอยศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ่านะเพราะฉะนั้นผมกับในที่ประชุมนะก็มีความเห็นว่า ถ้าหาก เราเอาเตาที่ไหว้พ่อตะกองแล้วเนี่ย
ครับ
นะแล้วก็ต้องเอาออกมาเนี่ยเราจะค่อยๆมาดับบนถนนตรงซอยศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อืม เออ
ให้เต็มทั้งซอยเลย
ครับ
นะครับแล้วก็งานเนี่ยมีตั้งสิบเอ็ดคืนพี่หน่วย
ครับ ครับเออ
นะสิบเอ็ดคืนเพราะว่าต้องเต็มเต็มเต็มซอยนี่เนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่เคยเห็นเตาที่เรียงกันจนถึงทางซอยพนันนะฮะ
ครับ อืมเอาไว้เลี้ยงยาวไปเลยนะครับ
อ่าผมก็ถือว่านี่เป็นไฮไลท์ของของงาน
ครับ
นะหมายถึงว่าใครๆก็จะไปเลยว่าโหเตาตั้งเกือบห้าหกสิบเมตรนะที่ตั้งนั้นนะนะแล้วก็ผมก็อยากจะนับเหมือนกับว่าถ้าประสบความสำเร็จเรื่องนี้แล้ววันสุดท้ายของพ่อตอกองเนี่ยเตาที่มาเลี้ยงอยู่ที่เป็นความศรัทธาของพี่น้องประชาชน
อืม ครับ ครับ
นะไม่ทางวันนักท่องเที่ยวเลยด้วยเนี่ยจะมีอยู่จำนวนเท่าไหร่
อืมมันก็เป็นมันเป็นภาพที่มองมองเห็นแหละกันถ้าเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดขึ้นได้ปั๊บเนี่ย
ครับครับ
มันก็เป็นสายวัฒนธรรมของถนนคนเดินอีกสายหนึ่ง
ครับใช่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 นะครับครับครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นหลาวก็ดีนะครับมันแสดงมันเกิน ในในส่วนของเขตเทศบาลนครภูเก็ตนี่มันจะเกิดขึ้นทุกๆสาย ในเรื่องของวัฒนธรรมก็เป็นเป็นเรื่องดีครับแต่ว่า วันสองวันนี้ที่จะเกิดขึ้นคืองาน
ครับ
บ้าบาเนี่ยบ้าบา ของสมาคมบูรณาการมูลนิธิเมืองเก่าที่ได้มีส่วนรวมเป็นเครือข่ายกับเขาด้วยเนี่ย
ครับ
ทำไรบ้างครับ
ครับมูลนิธิเมืองเก่าเนี่ยเนื่องจาก เราเองเราจะดูแลเรื่องสถาปัตยกรรมได้ส่วนใจกิจกรรมได้บางอย่างในปีนี้ผมก็เลยเสนอไปกับทาง
ครับครับ
นายกสมาคมคือคุณหมอกุศลเนี่ยว่าเดี๋ยวผมจัดดนตรีให้แล้วกันนะทีนี้ก็อาศัยครูจากโรงเรียนเทศบาลเมืองทห้านะก็ไปประชุมมาแล้วได้มาสิบสามคน
ครับ อ่า ครับ ครับ มา อ่า
นะสิบสามคนเนี่ยผมก็จะแยะเป็นสองส่วนด้วยกันคือส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเป่าอย่างเดียว
ครับ
นะครับเครื่องเป่าหมายถึงว่าใส่หมวกแต่งชุดคล้ายๆฮาวายนะกางเกงขาสั้น
อ่า อ่าอ่า
นะครับ
แมวเป็นแนวแจ๊สไปเลยนะ
แนวแจ๊สครับแล้วก็ระหว่างที่ว่าขบวนมาเนี่ย
อ่า ครับ
พวกน้องๆคุณครูเนี่ยก็จะเป่าแต่รับเนี่ยแต่ว่าเขาก็มีเพลงของเขานะครับ
อืม อ่า
ทางเพลงสากลเพลงไทยเนี่ยซึ่งเป็นเพลงของความรัก
ครับครับ
นะเพราะจะเป่าต้อนรับแต่ระหว่างที่เราขบวนก็จะเป่าให้ผู้ที่เข้ามา
ครับ อืม
ชมขบวนได้เพลิดเพลินไปด้วยนะนี่คือไปตรงปะซอยเอ่อปะถนนทะล่าง
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือวงนึงอีกวงนึงไปอยู่ที่คลินิกของคุณหมอโกศลเอง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโฟกคือเป็นกีตาร์นะครับเป็นโฟก
ครับ
นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพลงไทย ผสมกับเพลงสากล
ครับ
นะกับเป็นเพลงของเรื่องความรักทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็คือปีนี้ก็ได้มีส่วนร่วมตรงนี้ครับ
อืม ครับก็ก็ก็ดีนะครับ
ครับ
กลับมานิดนึงแล้วที่ยานเมืองเก่าเนี่ยครับ เนี่ยมันที่เรานั่งคุยกันตอนนี้ ที่ถนนดีบุกตรงนี้พูดถึงเรื่องของการยอมแซงพอดี เจ้าของธานีเนี่ยกับโคมินของเราเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันยอมแซงเนี่ย ในเรื่องของการยอมแซงตึกเนี่ยเฉพาะถนนทาล่างหรือว่าถูกๆซ้ายที่เป็นหยาดเมืองเก่ารวมถึงดินโดยไม้เรื่องปันเผือ
คือ โครงโครงการแรกนี่น่าจะเป็นถนนทางล่างก่อนนะครับถนนล่างครับ
ถนนทาล่างของใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าไฟค่าอะไรบ้างไหมปันเผือ
เอ่อข่าวไฟนี้ก็คงจะเทศบาลต้องเป็นคนจัดการนะ
คนจัดการนะ
ครับครับครับ
ครับเพราะว่าเพราะว่าแน่นอนแล้วพอไฟมันต้องเปิดกลางคืนเปิดกลางคืนแต่แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันจะ มันมันจะมีมากขึ้นกลัวว่าถ้าเกิดเป็นภาระของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะยอมหรือไม่ล่ะเนี่ยคือ
อ๋อครับครับแต่ว่าก็เป็นเป็นไฟสาธารณะครับเป็นไฟไฟของเทศบาลที่ต้อง
คือมัน เป็นสาธารณะจะ อ๋อครับ
เอ่อเทศบาลต้องดูแลแล้วก็อีกอย่างหนึงว่าหลอดปัจจุบันเนี่ยก็เป็นหลอดที่ประหยัดไฟมันก็ดีกว่าหลอดรุ่นก่อนที่เราใช้สปอตไลท์ไล่ส่งนะก็จะกินไฟมาเลยแต่นี่ก็เป็นหลอด
อืม ครับ อืม
แอล อี ดี รุ่นใหม่แล้วก็น่าจะ
ครับแต่ตอนนี้ตึกตึกเตซี่แยกแถวน้ำนะตึกสันติเนี่ยตอนนี้กลายเป็นกลางคืนคนเริ่มเริ่มเริ่มถ่ายภาพกันมาขึ้นมัน
ครับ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 
พอแซงพอยอมแซงแล้วมันมันไปแล้วโอ้มัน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 
ครับ
มันก็จะเป็นตึกที่มีชีวิตชีวานะมันมันมองเห็นภาพ
อืมอืมครับ คือตอนนี้มีลานสงวนฟาร์มาซีนะครับเข้าไปซ้ายมือขวามือลานศิริรัตน์นี่ติดติดตั้งไปแล้วนะครับแล้วก็ถัดไปผมจำไม่ได้กลางๆนั้นมีอีกสองบ้านเมื่อคืนเห็นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือบ้านหกสิบสามของเทศบาล
ครับ อ่า อ่า อืม ครับ
นะที่ติดตั้งเรียบร้อยไปแล้ว
จะเป็นศูนย์ศูนย์ข้อมูลข่าวสารเทศบาลนครภูเก็ตนะครับ
ครับครับครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ครับทีนี้ปัญหาว่า ในเรื่องของ การการขับเคลื่อนการขับเคลื่อนของมูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของ เราทำเรื่องเอกสาร ที่เป็นเอกสารในเชิงของอิเล็กทรอนิกส์ที่ว่าให้คนมาเที่ยวได้เปิดสัมผัสกับแต่ละบ้านแต่ละร้านค้าที่เป็นย่านเมืองเก่าแล้วเนี่ย รวมไปถึงภาษาถิ่นต่างๆแล้วเนี่ยอันนี้มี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 โครงการที่เราจะเขาเรียกว่าได้มีส่วนในการผลักดันขับเคลื่อนให้ไปสู่กระบวนการการจัดการศึกษาในในสังกัด ของโรงเรียนบางหรือไม่
อ๋อครับเอ่อที่จริงแล้วงานเนี่ยตอนนี้มันจะแตกกระจายไปในทุกเรื่องที่เป็นเรื่องของของของเอ่อความเป็น
นะนะ อ่า
ดั้งเดิม
อ่า
นะของ
ครับ
เอ่อทางในเขตเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ย
ครับ
ตอนนี้นี่กำเอ่อที่โรงเรียนเทศบาลบ้านเมืองเดียวเนี่ย
ครับ
กำลังทำห้องสู้เรียนรู้
อ่า
นะถึงจะบอกว่าเอ่อคน
ครับ
บางเหนียวเนี่ย
ครับ
เคยอยู่อย่างไรเป็นมาอย่างไรแล้วมีอะไรที่เหลืออยู่บ้าง
อืม อืม
นะเป็นคนซ้ำหลุนเลยที่เขาเขาเขาก็จะทำห้องกันเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้นี่ก็มูลนิธิเนี่ยโดยส่วนตัวผมถึงเข้าไปอีกหมวดนึงเนี่ยก็ได้เข้าไปเข้าไปช่วยเหมือนกันนะที่ว่าจะเอ่อทำ
อืมอืมอ๋อครับ ครับ
เรื่องของประวัติของคนบางเหนียวเก็บเอาไว้
ครับ
นะครับอันนี้ก็ได้ได้ได้ไปทำเยอะเหมือนกัน
ตอนนี้ทำนะ
นะแล้วมูลนิธิยัง อีกเรื่องนึงเรื่องจักรยานนะครับมูลนิธิก็มีจักรยานให้ให้เช่านะครับมีจักรยานให้เช่านะตอนนี้อยู่ลานโกดอน
ทิปเราทิปเราทิป <laughs> ครับ ครับ ครับ
นะลานซีเนลีครับโกดอนดูแลอยู่อันนี้ก็คือว่าแค่ที่ไปใครที่มาก็อยากจะปั่นชมในเขตตรงนั้นเนี่ยก็ไปเช่าได้เลยครับชั่วโมงยี่สิบบาทเองครับ
อ่า ครับ เมืองเก่าครับอืม ยี่สิบบาทเองนะทุกนะครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหาว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยทางเอ่อ ท่านประธานมูลนิธิเมืองเก่าเนี่ยท่านรองกวี ได้มีโอกาสได้พบปะกับ ผู้นำชุมชนหรือว่าผู้นำทางความคิดในย่านเมืองเก่าอยู่บ่อยไหมหมายถึงการแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน
ครับก็ก็ก็ได้มีอยู่บ่อยเนื่องจากว่าทางเรื่องเมืองเก่าเนี่ยคงไม่ได้เดินไปด้วยมูลนิธิเมืองเก่าอย่างเดียวนะครับเราก็เป็นแค่เฟืองตัวนึงแค่นั้นเองมาก็ยังมีชุมชนนะคือประธานชุมชน
อ่า อืม ครับ
โอภูเก็ตทาวน์นะซึ่งตอนนี้คือคุณยินดีมโนสุนทรนะครับแล้วก็ยังมีเจ้าของร้านไม่ว่าโกแปะ
อ่า ครับ อ่า
นะครับ โกจิ๋วโกอะไรที่อยู่บนนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะไปถามว่าควรจะต้องมีอะไรทำอะไรได้บ้าง
ครับ อืม
นะครับแต่นี่เรื่องของอาคารเก่าๆเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องใช้เงินเยอะ
อืม
นะเช่นร้านข้าวแกงโกลี
อ่าครับ
โกลีที่ว่าห่อหมกผังงา
ครับครับ
นะฮะไอ้นั้นข้างบนเนี่ยเรื่องหน้าต่างหน้าอะไรเนี่ยกรอบหน้าต่างนะถึงถึงถ้าต้องเปลี่ยนหมดแล้วก็ มันก็จะแพงพอสมควร
ครับมันมีความละเอียดของมันด้วยนะ
นะจะจะจะอ่าเราต้องเราต้องสร้างทำพิเศษอะไรแบบนั้นแหละ
ถึงถึงถึงตึกเก่าๆเนี่ยเราไปยุ่งหมาก็ไม่ได้นะ
ครับแต่อันนี้ก็มีการพูดคุยผสมผสานกันไปเช่นถ้าเกิดเจ้าของบ้านจะซ้อมอะไรเช่น
ครับ
ลายผุนปานลุดออกมาแล้ว
ครับ
อยากจะทำให้กลับเหมือนเดิมนะครับทางเราเองเราก็พยายามที่จะไปพูดคุยเช่นถ้าไม่มีช่างก็ไปช่วยห้าช่างกันมาให้
ครับ
นะซ่อมแซมเล็กน้อยๆถ้าไม่มาบางทีมูลนิธิก็จัดการไปเลยหรือไม่งั้นคุณหมอโกศลเองก็ช่วยกันจัดการนะหรือว่าเจ้าของบ้านเขาก็อาจจะมีส่วนรวมก็คือเขาอ้อด้วยแล้วก็เราก็ช่วยสนับสนุนกันไปแบบนี้ครับ
เออ ครับ ครับ ครับ
นะ ก็เป็นความร่วมมือเป็นความร่วมมือครับ
ก็ดีครับดีถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีเพราะว่าอย่างน้อยก็เนี่ยวันนี้ก็ได้มาเปิดประเด็นได้ดูหลายๆเรื่องเรื่องของการที่จะยกระดับไป เอาเมืองเก่าไปอยู่ในเส้นทางของโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็ว่ากันไปทำกันไปแล้วก็เรื่องของ การที่จะ ฝืนงานงานเก่าๆงานพ่อต่อให้มันเป็นงานในเชิงของ มีสาระกับเรื่องของการปลุกจิตสำนึกของของคนภูเก็ตเอาบรรยากาศเก่าๆกลับมาประยุกต์ใช้ปัจจุบันนะก็ให้คนอนาคตได้มาเก็บรับกันต่อไปเป็นเรื่องดีครับ มาถึงช่วงท้ายๆของรายการแล้วท่านประธานมีอะไรที่จะพูดกับท่านผู้ชมทางบ้านเชิญเลยครับ
ครับก็ผมอยากจะฝากเรื่องของความเป็นปุ้นเตบ้านเราเนี่ยนะครับเมื่อเรา เข้ามาอยู่หรือว่าเอ่อเกิดที่นี่เนี่ยนะครับเรื่องที่บรรพบุรุษคนเก่าคนแก่ได้สร้างเอาไว้เนี่ยก็อยากจะให้ช่วยกันรักษานะครับที่ว่าจะดูแลกันจะช่วยเหลือกันตรงไหนเนี่ยนะครับก็ จะต้องติดตามกันในไล่ๆสื่อด้วยกันนะแล้วก็ต้องเริ่มต้นนะครับเพราะว่าเมื่อท่านดูทางช่องแปดนี้แล้วเนี่ยนะติดตามจากพี่หน่วยเนี่ยนะซึ่งพี่หน่วยเองก็ได้เก็บรวบรวมในเรื่องของความเป็นปุ้นเตบ้านเรามาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวพ่อมมีข้อมูลแล้วก็จะฟ้าพี่หน่วยขึ้นมานะเพราะว่าซึ่งซึ่งเหล่านี้เนี่ยเราคงจะต้องเรียนรู้แล้วก็อนุรักษ์ช่วยกันนะรวมกันทุกคนช่วยกันนะครับพ่อเองก็ได้เห็น เมื่อวันที่ครบร้อยปีของคอซิบี้นาลานองนะครับผลงานที่ท่านทำเอาไว้นะครับซึ่งที่ท่านทำเอาไว้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์พอสมควรนะเช่นศาลากลางถังน้อยนี่
อืม
นะไม่ได้ใช้ต่างล่วงเลย นะผมก็คิดว่าตอนนั้นคงจะมีความร่วมมือนะทางผู้นำและก็ทางส่วนของเอกชนต่างๆเนี่ยนะลงแรงลงขั้นลงไล่แล้วก็ทำให้กับบ้านเมืองเนี่ยแล้วก็เหตุการณ์พนันภาพแบบนั้นผมก็อยากให้เกิดกับคนรุ่นปัจจุบันแล้วก็รุ่นต่อไปนะครับแล้วก็ในย่านเมืองเก่า เนี่ยซึ่งเป็น หนึ่งเดียวนะในเกาะภูเก็ตเนี่ยนะ ลำพังมูลนิธิเองหรือลำพังท่านนายกสมใจซึ่ง ท่านดูแลพื้นที่เองเนี่ยนะก็คงจะไม่เพียงพอนะคงจะต้อง ให้ทุกๆคนนะครับได้ช่วยกันรักษามรดกถึงทางบรรพบุรุษเขาเขาเขาได้สร้างไว้ให้พวกเราครับนะครับ
ครับนั่นคือสิ่งที่ท่านประธานมูลนิธิเมืองเก่าภูเก็ตนะครับแล้วก็รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตรองกวีตันสุขตานนท์ได้ฝากและก็ย้ำท่านผู้ชมทุกท่านเอาไว้นะครับนี่คือแผ่นดิน วิถีวัฒนธรรม ท้องถิ่นของพวกเรา ความเป็นตัวตนของคนภูเก็ตทุกๆท่านแล้วครับอยู่ในจังหวัดภูเก็ต เรามีตัวตนของเราของความเป็นภูเก็ต แล้วก็ช่วยกันรักษาช่วยกันขับเคลื่อนช่วยกันพัฒนาช่วยกันเฝ้าระวัง เพราะนี้ไม่ใช่อื่นไกลครับนี่คือชีวิตของเรา ลมหายใจของเราแล้วก็เป็นชีวิตของลูกหลานในอนาคตข้างหน้าด้วยลมหายใจของลูกหลานด้วยไม่มีใครที่จะทำได้นอกจากเราทุกคนด้วยกันต้องช่วยกันทำวันนี้ขอบคุณท่านรองกวีเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ เวลาหมดแล้วครับก็เอ็นที่จะต้องลากันเพียงเท่านี้ก่อนขับรถให้ดูคนข้ามถนนให้ดูรถชายรถชายถนนทุกครั้งอย่าประมาทเคารพกฎจราจรให้เข้มแข็งเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องบนท้องถนนรวมกันที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ นำใจที่ดีต่อกันจะอยากจะดีจะมีจะจนเราคนภูเก็ตด้วยกันคนไทยด้วยกันและที่สำคัญคือมนุษย์เหมือนกันทุกคนครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ